ครับ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับมันเป็นวันที่สองใช่ปะ เมื่อวานหวยออกครับ เอฟ ซี ครับเมื่อวานหวยออกครับหวยออกเลขท้ายสามตัวนะครับท่านที่โชคดีนะครับก็มารับเงินในวันนี้นะครับแล้วก็อีกสองท่านที่โทรมาบอกว่าจะมารับเงินนะครับก็ จะมาพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนก็ได้นะแต่วันนี้มีคนพร้อมนะครับที่จะมารับเงินนะครับก็เราแจกจริงให้จริงนะครับแล้วก็เจ้าของรถพี่ที่ก็ยัง ยังแล้วเอาไปเลยเอางี้ พี่คิดว่าวันที่สิบหกปีใหม่เนี่ยเลขอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเลข งวดที่สิบหกจะถึงเนี่ยผมแนะนำเอาเลขหกเจ็ด
ไม่หกเจ็ด
แล้วก็อันที่สอง อ่า อะไรนะอ่า สองสี่ เอฟ ซี ครับวันที่สิบหกอย่าลืม เลข หกเจ็ดหกเจ็ดอะไรรู้ไหม
หกเจ็ดกับสองสี่
หกเจ็ดก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ๋อ
อ่าแล้วก็สองสี่คือเลขอะไรรู้ไหม เลขคือปีสองพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นวันที่สิบหกนี้นะครับอย่าลืมอ่ะพี่เลือกเอาเลย
เอาว่าจะเอา
อ่ะ ถ้าเลขออกนะ
เอ้ยเอา
สามตัวตรงพี่รับไปเลยอ่ะให้ใครอ่ะ
จอดนี้ก่อน
อ่ะพี่เลือกเอาพี่เลือกเอา อ่าเดี๋ยวให้ให้ทางโน้นมีพี่เขาได้รางวัล
อันนี้ก็เสร็จเลย
พี่เลือกเอาเลย อ่ามันแม่กันอยู่พี่ดึงเอาได้เลย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเลขตัวนี้นะครับ มันบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหม สมมุติว่านะครับรถท่านไปจอดอยู่ที่ ที่ใดที่หนึ่งแล้วรถไปจอดขวางทางเขาอยู่แล้วเขาออกไม่ได้ อ่าสมมติว่ารถรถจอดแล้วจอดขวางทางออกไม่ได้ ทีนี้เพื่อนบ้านมาเห็นสติกเกอร์เขาก็โทรหาช่างจัน ดีครับพอดีรถคุณจอดขวางหน้าบ้านทำให้รถเราออกไม่ได้นะครับอย่างน้อยเราก็หาเบอร์โทรเจ้าของรถ เพื่อให้คุณติดต่อให้ท่าน ย้ายรถได้ดีไหมครับ อ่ะ แล้วอย่างพี่ผมถามหน่อยสมมติ รถโตโยต้าเราจอดตรงเนี้ย มีรถกระบะจอดขวางทางอยู่ เราเดินหน้าไปไม่ได้เพราะติดกำแพงถอยก็ไม่ได้ติดรถกระบะคันนี้ แล้วรถคันที่จอดอยู่ พี่ไม่มีเบอร์โทรเขาติดต่อเขาไม่ได้พี่ทำยังไง ถามก่อน
รออย่างเดียว
รออย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่ารถคันที่จอดอยู่
มีสติ๊กเกอร์เหมือนเรา
มี มีสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยแล้วพี่ก็โทรหาแล้วช่างจันก็จะดูว่ารถคันนี้เป็นอะไรค้นหาข้อมูลให้
อ่า
แล้วก็ขึ้นมาเลยว่าอ๋อเจ้าของรถคันนี้ชื่ออะไรเบอร์โทรอะไร แล้วผมก็บอกพี่ไปว่านี่นะเบอร์โทรเจ้าของรถพี่โทรหาเขามาขยับรถพี่ดีใจไหม
อ่าดี
พี่สบายใจไหม
อ่าเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรา
ดีขึ้นเราได้รู้ล่วงหน้าไง
ใช่
อย่างน้อยเราได้รู้ว่าเขาจะ
เรามี code number ตรงนี้
ใช่ครับ
เราเราโทรเข้ามาที่จันนี่เลยแล้ว แจ้ง number ของเขาว่าเออรถมาจากร้านจัน
ถูก
number นี้
ใช
อ่า
่
มีรถเป็นรถของใคร
ถูกต้อง
ขยับรถให้ผมหน่อยโอเคครับ
ถูก เป็นไง
อ่าดีดีดี
ได้ได้ได้ช่วยสังคมด้วย อย่างน้อยรถที่เราไปจอดเนี่ยเราก็โอเคไม่เป็นไรสบายใจ
มีติดสติ๊กเกอร์ก็ต้องลงชื่อไว้ด้วยว่าเรา
เราเรามีในใบเสร็จอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นไม่ยากเพราะผมลงข้อมูลลูกค้าทั้งหมดสองแบบเพื่อหนึ่งลงด้วยเบอร์โทร สองลงด้วยทะเบียนรถ เพื่อจะได้ อ่าติดต่อให้ได้ง่ายไงดีไหมล่ะ
ดีครับดีครับ
ครับ
แล้วก็กติกาสติกเกอร์ของเราค่ะแจ้งกติกาก่อน นะคะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกงวดวันที่หนึ่งของเลขท้ายสามตัวนะคะซึ่งโอกาสถูกเนี่ยมีเพราะเราติดสติกเกอร์ไปแล้วกว่า แปดพัน ถึง เก้าพัน
แปดพันชิ้นแล้วครับตอนนี้
อ่า
แปดพันชิ้นแล้ว
เลขหน้านะคะเป็นเลขเป็นเลขลำดับนะคะเลขสามตัวเลขสามตัวนี้คือเป็นสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หก ถูกต้องครับของพี่ก็แปดเจ็ดสามอ่ะเดี๋ยวให้
อ่า แล้ววันนี้ไปดูรถลูกค้าที่
เดี๋ยวให้ทางนี้ก่อน อันนี้ครับผมขอบคุณครับ ขอโชคดีท่านไปครับ
อ่า นี่คือเลขท้ายแต่รถอยู่ไหนคะ
รถจะนู่นครับ
เอารถอยู่นู่นนิสสัน
อ่ะไปดูเลย
มาเดี๋ยวเราพาไปดูผู้โชคดีวันนี้ที่อ่าถูกรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวนะจากสติ๊กเกอร์ร้านจันทร์เซอร์วิสนะคะเราบอกเลยว่าคุณคือผู้โชคดีทุกท่านที่มาใช้บริการร้านจันทร์เซอร์วิสแล้วติดสติ๊กเกอร์ไปที่ร้านนะคะ อ่านี่เลยนะคะแปดศูนย์เก้าเจ็ดเมื่อกี้เขาแสดงว่าเพิ่งมาทำเพิ่งมาใช้บริการเหรอคะ
ใช่ครับวันที่สิบแปด
อ๋อถึงได้ว่าเมื่อกี้มันแปดหนึ่งเอาเมื่อกี้หลักร้อยอันนี้สิบแปดเอาก็ไม่ไม่นาน
สิบแปดพย ไม่กี่วัน
นะคะเพิ่งไม่กี่วันเองนี่ค่ะคือสติกเกอร์ท้ายรถนะคะที่ลูกค้าทุกท่านนะคะฝากดูเลยตอนนี้หลักแปดแสดงว่ามีลูกค้าถึงแปดท่านที่จะได้รับเงินจากร้านจันทร์เซอร์วิสมูลค่า สองพัน บาทนะคะรีบได้รีบเลยค่ะ สองพัน บาทมีค่านะคะนะเอาไปซื้ออะไรได้ตั้งหลายอย่างนะคะลูกค้าท่านใดที่ดูอยู่นะคะแล้วไปดูท้ายรถของท่านเลยว่าถ้าสีสติกเกอร์แล้วศูนย์เก้าเจ็ดไหมงวดนี้นะคะงวดนี้ได้ซื้อไหมคะ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ <laughs> เสียดายแต่ไม่เป็นไรค่ะก็ได้รางวัลใหญ่จากร้านจันทร์เซอร์วิสอ่ะขอถามพี่นิดนึงว่า รู้จักร้านจันทร์เซอร์วิสได้ยังไง
อ๋อดูใน YouTube ครับ
อ่าดูในดูใน YouTube
ใช่แล้วก็ เราใช้รถรุ่นที่เป็นกระบะแล้วก็เรื่องช่วงล่างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอออยู่ไม่ไกลอยู่แถวนี้ก็เลยเข้ามาใช้บริการ
อ่าฝากเชิญชวนอ่าพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ว่า ถูกใจยังไงถึงถึงมาใช้บริการร้านจันทร์เซอร์วิส
เออเคยไปอีกที่หนึ่งแล้วทำช่างแนะนำว่าทำไม่จบอะครับทีนี้เราก็มาดู YouTube หาข้อมูลแล้วก็เข้ามาที่นี่ครับ แล้วก็ช่างแนะนำดีมากครับแล้วก็ เอ่อได้ซ่อมอาการที่ตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์
แล้วหายไหมคะ
หายเลยครับ
หายเลย
ครับดีมากเลย
อาการเป็นยังไงคะตอนแรกที่มา
อาการเลี้ยวแล้วติดซุ้มล้อครับ อ่าเลี้ยวฟอร์จูเนอร์ใส่ล้อใหญ่
อ๋อ
ติดซุ้มล้อครับแล้วก็ ช่างมาตั้งศูนย์ให้แล้วก็พาไปทดลองขับแล้วก็อาการหายครับผม
อ่า โอเคก็คือ
แล้วก็มีรับประกันสองเดือน
อ่ารับประกันอ่าตั้งศูนย์รับประกันหนึ่งเดือนนะคะแต่ถ้าไม่หายไม่มีเวลามาก็โทรมาแจ้งก่อนได้คือตั้งศูนย์เราเนี่ยห้าร้อยบาทเราแจ้งลูกค้าเลยนะแต่รับประกันให้หนึ่งเดือนมีปัญหากลับเข้ามาแก้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะจนกว่าท่านจะหายนะคะก็ลูกค้ามาใช้บริการแค่ห้าร้อยบาทตอนนี้ได้รางวัลไปที่
ถ้า อ่าหนึ่งเดือน
สองพัน บาทขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะค่ะลูกค้าไม่ประสงค์ออกออกอ่ารีวิวนะไม่เป็นไรค่ะก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
วันนี้ลูกค้าก็ได้รับรางวัลมาใช้บริการเมื่อไม่นานนี้เองคือเป็นโชคเป็นลาภนะคะของลูกค้าลูกค้าท่านใดที่มาใช้บริการร้านจันทร์สิทธิ์มาได้เลยวันนี้วันเสาร์นะคะคิวไม่เยอะยังมีคิวว่างช่องว่างนะคะให้ลูกค้าได้ใช้บริการค่ะ แล้วมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะว่าจะเป็นยางเปล่ายางใหม่ยางป้ายแดงนะคะแม็กพร้อมยางราคาโปรราคาโปรโมชั่นพร้อมบริการถ่ายใส่ถอดถ่วงตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะคะจบที่เดียวเลย ย้อนหลังไว้หนึ่งกันยา เป็นเลขท้ายสามตัวลูกค้าเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะคะลูกค้าบอกไม่มีสติกเกอร์ทำไงดีมารับได้ค่ะแค่ท่านมีบิลบริการที่ร้านจันเซอร์วิสนะคะมารับสติกเกอร์มาติดสติกเกอร์บอกช่างได้ทุกคนค่ะช่างทุกคนมีสติกเกอร์พร้อมติดให้ท่านนะคะยางโยโก เอ ที ถอดราคาประมาณเท่าไหร่คะลูกค้าแจ้งใช้ยางได้เลยค่ะเป็นสองหกห้า หกสิบ สิบแปดหรือขอสิบเจ็ดนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยลูกค้าท่านใดอยากเป็นผู้โชคดีรายต่อไปนะคะมาใช้บริการร้านจันเซอร์วิสพร้อมนะคะแจ้งช่างทุกคนเลยขอติดสติกเกอร์ที่ท้ายรถของท่านค่ะรับไปเลยนะคะเงินมูลค่า สองพัน บาทไม่มีวันหมดอายุนะคะสติกเกอร์ของท่านที่ติดไปไม่ใช่ว่า มีอายุแค่เดือนเดียวเหมือนหวยหรือครึ่งเดือนนะสิบหกวันติดใหม่สิบหกวันติดใหม่ไม่มีค่ะสติกเกอร์ที่ติดท้ายรถของท่านจะอยู่ชั่วชีวิตนะคะหรือจะอยู่ชั่วตลอดจนสติกเกอร์จะไม่หลุดออกจากรถของท่านค่ะ อ่าอย่างคุณพี่ท่านนี้นะคะก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อย นะคะงวดต่อไปอาจจะเป็น อันนี้เก้าแปดเจ็ดเจ็ดสามนะอาจจะเป็นแปดเจ็ดสามก็ได้นะใครจะไปรู้ค่ะมาใช้บริการร้านจันทร์เซอร์วิส แล้วยังมีลุ้นโชคลุ้นรางวัลกับเราด้วยนะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามมากๆค่ะยังไงเจอกันในคลิปถัดไป ค่ะสวัสดีค่ะ